จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ
ค่ะ อันนี้หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ
มีใครรับไหมคะ
อันนี้จะเป็นปลาสลิดทอดกรอบสามรสค่ะ
ค่ะ ปลาสลิดทอดกรอบ ค่ะ
มีสามรสในหนึ่งเซตนะคะ
รับไหมคะ
สองร้อยและหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ไม่รับผ่านก่อนนะ
ค่ะ
แม่อำนวยปลาสลิดบางบ่อค่ะปลาสลิดทอดนะคะมีสองชุด
แต่ก็กรอบ เท่าที่ได้
เชฟเบลนี่ดีกรีไม่ธรรมดานะคะมิวขาดีกรีของเขานี่คือตำแหน่งเขาคืออะไรคะ
จะเป็นทางด้านของนะคะ Top Chef Thailand ซีซั่นสามนั่นเองค่ะ
ว้า วสวัสดีค่ะเชฟเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ไมค์เชฟสักนิดนึงค่ะวันนี้อยากพูดอะไรสักนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มลงมือค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อจริงๆสูตรวันนี้เป็นอาหารใต้ที่เอาของดีสมุทรปราการมาทำครับผม
ค่ะ
ใครที่อยากจะเอาเมนูนี้ไปทำขายหรือไปทำกินที่บ้านก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าวันนี้บอกวิธีค่อนข้างละเอียด
อ๋อ อืมค่ะวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะเชฟ
เอ่อหลักๆวันนี้ที่สำคัญจะเป็นพริกแกงครับซึ่งเราจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบใต้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยจริงๆเมนูนี้มันจะคล้ายๆกับปลาทอดผัดพริกขิงนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่จะเป็นแบบของคนใต้ฉะนั้นจะไม่ติดหวานจะติดเค็มติดนัวครับผมแล้วก็มีความหอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราทำไปด้วยเลยดีไหมครับโอเค
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวลงมือเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องถือไมค์ก็ได้ค่ะ
ได้
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ทำการเทน้ำมันก่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ยปลาทอดเครื่องมันคือการเอาเครื่องแกงไปทอดแล้วมาคลุกกับปลามันเลยเรียกว่าปลาทอดเครื่องนั่นเอง
อ๋อค่ะ ถึงว่าเมื่อสักครู่ตอนที่เราจัดนาทีทองกันเราได้กลิ่นหอมมากเลย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะครับเราต้องใส่น้ำมันเยอะมากๆเพื่อให้เครื่องแกงมันท่วมเอ่อน้ำมันมันท่วมเครื่องแกงแล้วก็เครื่องแกงหอมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากนั้นเราจะรอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปได้เลยซึ่งวันนี้เราใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดแบบใต้
ค่ะ ค่ะอย่างที่เชฟบอกนะคะว่าเครื่องแกงเผ็ดแบบใต้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในตลาดก็มีในห้างก็มีนะคะ
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเครื่องแกงเราสามารถที่จะทำเองได้ไหมคะเชฟ
ได้
ทำเองได้ด้วย
ไหวเหรอคุณ
อันนี้ถามเฉยๆถามเผื่อแม่ๆไม่ได้ถามเผื่อตัวเอง
<laughs> ถามถามถามอ๋อ อ๋อแม่บ้านชอบทำเองใช่ไหมเพราะว่าเครื่องแกงบอกว่าซื้อแล้วไม่อร่อยเท่าทำเอง
คือระหว่างรอเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนเครื่องแกงใต้มันจะต่างจากเครื่องแกงภาคกลางตรงตรงขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเราใช้เครื่องแกงภาคกลางก็จะออกสีแดงเพราะว่าเขาใช้พริกพริกพริก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ขี้หนูแห้งใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเครื่องแกงใต้เนี่ยเขาจะใช้พริกสดผสมด้วย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะใส่ขมิ้นลงไปฉะนั้นเครื่องแกงก็จะกลายเป็นสีเหลือง
ค่ะ แล้วก็จะหอมมากขึ้นด้วย
ก็เหมือนเราทำเครื่องแกงแบบภาคกลางเนี่ยแหละแต่ว่าใส่ขมิ้นเพิ่มแล้วก็ใช้พริกขี้หนูสดเพิ่ม
อ๋อค่ะใส่ขมิ้นอ๋อ ค่ะ
แล้วอ๋อแล้วก็จะไม่ใส่เครื่องเทศเครื่องแกงใต้จะไม่ใส่พริกผักชีพริกยี่หร่าจะไม่ใส่
อือหือ อ๋อค่ะ
โอเคเราจะต้องทอดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอน้ำมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงซึ่งปรุงรสง่ายมากปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บ
ทำยังไงบ้างคะ อ๋อ
รสชาติชอบแบบไหนปรุงได้เลยแต่ว่าคนใต้จะไม่ติดหวานแต่ถ้าสมมติว่าเรามาทานกับปลาสลิดซึ่งมีรสเค็มอยู่แล้วเราจะเพิ่มหวานให้มันด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
เน้นสะดวกของแต่ละคนแต่ละบ้าน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงความอร่อยก็คือความอร่อยเนี่ยปากใครปากมันอยู่แล้ว
ใช่
แต่จะบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะที่ทุกคนจะได้ชิมฝีมือเชฟนะคะไม่ได้ชิมกันง่ายๆนะคะอยู่ๆไม่ใช่เดินไปแล้วแบบไปสั่งข้าวร้านข้าวแกงแล้วได้กินไม่มีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้ได้ทานแน่นอนทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพอ เชฟทำเสร็จแล้วเราจะให้ทุกท่านได้ชิมฟรีด้วย ชิมฝีมือเชฟกันด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการทอดเครื่องนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะทอดปลาซึ่งวันนี้เชฟบอกว่าเดี๋ยวทุกคนจะรอนานเกินไปได้ทำการกด skip มาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ทอดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีอยู่สองตัว
ค่ะ เหมือนการเปิด YouTube ดูแล้วไม่ต้องมีโฆษณาคั่น
ใช่ค่ะ
จะใส่ใบมะกรูดลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับให้สีสันสวยงามและเดี๋ยวก่อนเสิร์ฟก็จะโรยใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้า
ค่ะ อ๋อน่าทานมากเลย
ใช่ น่าทานมากตอนนี้
นี่ดิฉันเคยทานเมนูประมาณนี้นะคะที่ร้านอาหารจะบอกว่าแพงมากนะคุณนะคะเป็นเมนูที่แบบว่าสร้างมูลค่าเพิ่มจากปลาทอดธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะกลายเป็นแบบน่าทานขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเนอะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดินเข้ามาภายในงานแล้วก็ซื้อปลาสลิดไปแล้วสามารถทำตามเมนูเชฟได้เลย
ค่ะ โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
ตักลงจานนะครับความอร่อยมันจะอยู่ตรงเครื่องแกงที่เราผัดจนหอมแล้วก็กรอบฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตักปลาลงจานเราก็ต้องเอาเครื่องแกงราดลงไปด้วยนะ
อ๋อค่ะ อ๋อจริงๆอ่ะดิฉันจะบอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเราไม่จำเป็นต้องตักน้ำมันราดลงไปนะเนื่องด้วยทุกคนจะเห็นว่าระยะเวลาในการทอดเครื่องเนี่ยผัดเครื่องแกงกับทอดเครื่องแกงไม่เหมือนกันนะเพราะว่าการผัดเนี่ยคือเครื่องแกงไม่ได้มีความกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติเครื่องปรุงจะไปอยู่ที่น้ำมันแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการทอดแบบเชฟนะคะก็คือเครื่องแกงเนี่ยจะมีความกรอบเพราะฉะนั้นพวกเครื่องปรุงน้ำตาลน้ำปลาเขาจะไปคลุกเคล้าอยู่ที่เครื่องแกงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความอร่อยเนี่ยแหละก็จะอยู่ที่ตัวเครื่องแกงนะคะน้ำมันไม่ต้องตักขึ้นมานะคะทุกคน
ค่ะ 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 อ่า
แต่หอมมากเลยเนาะ
เครื่องแกงก็จะโปะอยู่บนตัวปลาแบบนี้เลย
อ๋อเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ
ใส่ใบมะกรูดลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ
โอ้โหน่าทานไหมคะทุกท่านคะแล้วก็โรยพริกชี้ฟ้า
แล้วก็ ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณดูสิ
ด้านหน้านี่กลืนน้ำลายแล้วนะคะ
ดิฉันก็ว่าดิฉันทำอาหารเป็นนะดิฉันเห็นเชฟแล้วดิฉันระดับอนุบาลเลยนะคะ
แหมคุณระดับ Top Chef แล้วเนาะอ่า
เรียบร้อยแล้วครับกับสำหรับเมนูปลาสลิดทอดเครื่องนะครับเอาไปทำกันที่บ้านได้เลยใช้พริกแกงแดงก็ได้นะครับใครหาพริกแกงใต้ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ บอกเลยว่าสวยงามนี่นะคะมีใครหิวหรือยังคะ หิวแล้ว <laughs> ด้านนู้นละหนึ่งนะคะพิธีกรเราก็หิวเช่นเดียวกัน
ค่ะ แต่ว่าขามีคำถามไหมคะจ๋าแม่หิวแล้วเหรอเดี๋ยวเอาสักนิดนึงค่ะขออนุญาตให้เชฟนะคะฝากอะไรสักเล็กน้อยนะคะทิ้งท้ายให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านอาจจะเป็นมือใหม่มือโปรอยู่แล้วก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อสำหรับใครก็ตามที่ทำอาหารก็ไม่ต้องกลัวครับจริงๆแล้วความอาหารมันไม่มีความถูกต้องที่ตายตัว
ค่ะ อ่าใช่
ไม่มีวิธีแล้วก็ไม่มีหลักการที่ตายตัวแค่เราภูมิพอใจที่จะทำพอใจที่จะกินในรสชาติไหนก็พอแล้วครับผม
ค่ะ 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 อ๋อเยี่ยมมากเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ